สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะครูโบก็จะมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ในหน่วยของ วันพ่อเหมือนเดิมและวันนี้ก็จะเป็นเรียนรู้เกี่ยวกับ พระราชกรณียกิจของ พ่อหลวงเรานั่นเองนะคะลูก ค่ะเดี๋ยวเรามาดูพระราชกรณียกิจของพ่อหลวงเรานะคะ ครั้งที่หนึ่งก็คือ โครงการ หญ้าแฝกนั่นเองนะคะ โครงการหญ้าแฝกนี้ก็คือเป็นการปลูกหญ้าไว้บริเวณ ริมตลิ่ง เพื่อไม่ให้ น้ำมากัดเซาะดินไปนะคะหญ้าแฝกจะมีความสำคัญสามารถช่วยชะลอการกัดเซาะของน้ำได้นะคะ ซึ่งพ่อหลวงของเราเนี่ย ได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญและได้ส่งเสริมบอกกล่าว ความรู้นี้ให้กับประชาชนชาวไทยของเรานั่นเองค่ะกิจต่อไปก็จะเป็น ที่สำคัญก็คือ เยี่ยมราษฎร เยี่ยมประชาชน ซึ่ง พ่อหลวงของเราเนี่ยจะมี ความรักความผูกพันกับประชาชนชาวไทยเป็นอย่างมากและประชาชนชาวไทยก็รัก เทิดทูนในหลวงของเราหรือพ่อหลวงของเราเป็นอย่างยิ่งนะคะ ลูกสามารถดูได้จากภาพ พ่อหลวง จะ ทรงใกล้ชิดกับ ประชาชน ชาวไทยนะคะ ดูได้เลยค่ะลูกภาพ ต่อไป เห็นไหมคะ พ่อหลวงของเราจะทรงใกล้ชิดกับชาวไทย ประชาชน นะคะ ดังภาพที่ลูกได้เห็น ไปได้เลยค่ะก็คือ โครงการ ฝนหลวง ซึ่งโครงการฝนหลวงนี้พ่อหลวงของเรานะคะได้ทำการคิดค้นเพื่อ ช่วยประชาชนชาวไทยในเรื่องของการ ขาดแคลนน้ำนะคะพ่อหลวงก็ทรงคิดค้นขึ้นมาว่าจะต้องมีการทำฝนหลวงให้กับ พื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นโครงการช่างหัวมัน ซึ่งโครงการช่างหัวมันนี้อยู่ที่จังหวัดเพชร ชบุรีนั่นเองนะคะ เป็นโครงการในพระราชดำริของพ่อหลวงของเรา ซึ่งจะเป็นรูปแบบของการจัดเกษตรกรรม เกี่ยวกับการจัดการปลูกนู่นปลูกนี่ทำอะไรเกี่ยวกับโครงการเราเรียกว่าโครงการช่างหัวมันนะคะ นี่ก็เป็นพระราชกรณียกิจของพ่อหลวงของเราอีกเช่นกันค่ะ ค่ะ และพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพ่อหลวงอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองนะคะลูก เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับความหมายของคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงกันค่ะ ในความหมายของเศรษฐกิจพอเพียงนี้นะคะ พ่อหลวงได้ให้ความหมายไว้3คำเลยนะคะลูก คำที่1ก็คือ ความพอประมาณ ความไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป อยู่ในความพอดีนะคะ ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นค่ะ ค่ะ และคำที่2ก็คือ ความมีเหตุผลก็คือระดับของการตัดสินใจในความพอดี พอเพียง จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล โดยจะต้องพิจารณาจากปัจจัยและเหตุผลนะคะที่เกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นๆ คำที่3ก็คือ การมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะคะ ซึ่งความหมายของคำนี้ก็คือการเตรียมตัวให้พร้อมกับการรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆนั่นเองค่ะ โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ในสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะลูก นี่ก็คือคำสามคำเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงที่พ่อหลวงได้ให้ไว้นะคะ ก็คือความพอประมาณ การมีเหตุผล การมีภูมิคุ้มกันภัยได้ด้วยตัวเองนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงนี้นะคะ เป็นปรัชญาที่รัชกาลที่ 9 ของเราหรือว่าพ่อหลวงของเรานะคะ ได้พระราชดำรัสชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับปวงชนชาวไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งตลอดเวลานานกว่า 25 ปีนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่ 9 หรือพ่อหลวงของเรานั่นเองนะคะ ก็จะมีพระราชกรณียกิจที่เยอะแยะมากมาย ไม่สามารถที่จะนำมากล่าวตรงนี้ได้หมดนะคะ ที่ครูโบกล่าวไปข้างต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพ่อหลวงของเรานั่นเองนะคะลูก สำหรับวันนี้นะคะ ครูโบก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ